สวัสดีจ้าทุกคนมาพบมาพ้อกับเจ้ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะจ้าจ้ามื้อนี้ก็สิมา ลาบเนื้อเนาะค่ะนี่เห็นบ่ใส่เอามาขั่วเนาะค่ะ นี่ขั่วใส่ตับไปเลยค่ะนี่มันก็สิ เป็นแบบนี้เนาะค่ะที่ปุยบอกว่าลาบเลือดกันนี่ค่ะใส่เลือดค่ะเลือดก้อนของ สวีเดนได้มานำค่ะแต่ว่าหั้ง มันก็สิออกหวานๆค่ะก็เลยกลายเป็นลาบเนื้อ ขั่วเนื้อ แล้วก็ ลาบเลือดเนาะค่ะใส่กันเลยนะคะแต่ว่ามื้อนี้ก็เฮ็ดสุกเนาะค่ะ เพราะว่าอยากกินแบบนี้เนาะค่ะมีหยังก็ใส่ลงไปใส่ผักใส่นั่นใส่ผงลาบลงไปเนาะค่ะ นี่เห็นบ่ มันก็สิออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็สิเห็นเป็น ออกสีเข้มๆก็คือก้อนเลือดเนาะค่ะที่ปุยเอามาจากสวีเดนเนาะค่ะก็มาหั่นๆใส่แต่ว่ามันหนังบาน ก็พอแก้ขัดได้อยู่ค่ะ ถึงสิบ่แม่นอันเลือดสดๆเนาะค่ะก็กินได้คือกันเนาะค่ะ นี่หน้าตา ก็เป็นแบบนี้เนาะค่ะอันนี้หมูสามชั้นย่างค่ะ แล้วก็มีผักมีบักแรดิสมีอันใบกระเทียมมีอัน หน่อไม้ฝรั่งต้นหอมแล้วก็หัวหอมแดงเนาะจ้ะแล้วก็แตงกวาเนาะค่ะกินกับค่ะ ค่ะมากินกันเลยเนาะค่ะ
Mhm. Die schwedische Blutwurst macht noch ein bisschen süß jetzt.
Mhm.
<laughs> Nee, auch.
แซ่บปะ
Mhm.
Es geht, ne?
Ungewohnt, ne?
Mhm.
Vielleicht ein bisschen zu viel zusammen, ne? Verschiedene Geschmäcker.
Mhm.
Kann man essen, gut.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Schmeckt dir auch?
Hm?
Schmeckt dir?
Mhm. Geht alles.
<laughs>